ถ้าเป็นผู้ชายนะจะรู้สึกว่าอุ๊ยอัณฑะโตหนึ่งข้าง หรือจะโตสองข้างเลยก็ได้แล้วแต่รู้สึกว่าสามารถเอานิ้วดันกลับเข้าไปได้เย็ดเค กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตครับวันนี้นะฮะก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับที่คน request มามากๆเลย เรื่องเกี่ยวกับไส้เลื่อนฮะโดยเฉพาะไส้เลื่อนในเพศหญิงฮะเคยได้ยินแต่ผู้ชายไม่ใส่กางเกงในแล้วเป็นไส้เลื่อนนะแล้วผู้หญิงไม่มีตุ้งติ้งต้องแต่งออกมาให้แบบนั้นแล้วผู้หญิงเป็นไส้เลื่อนได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักไส้เลื่อนกันนะฮะโดยเฉพาะของผู้หญิงด้วยอ่ะก่อนอื่นเลยไปรู้จักกันก่อนดีกว่าครับว่าไส้เลื่อนคืออะไรครับไส้เลื่อนนะครับหรือว่า hernia นั่นเองนะครับหมายถึงภาวะที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของลำไส้นั้นหลุดออกไปอยู่นอกช่องท้องหมายถึงพรวดออกมาข้างนอกเหรอไม่ใช่ <laughs> คือต้องเข้าใจก่อนว่าในช่องท้องอ่ะเป็นอย่างนี้แน่นอนฮะมันก็จะมีเนื้อเยื่อมีกล้ามเนื้ออะไรนะฮะคอยบดคอยบังเนี่ยไม่ให้ลำไส้เราอ่ะทะลักไหลไปที่อื่นนะฮะแล้วมันไหลไปที่ไหนได้บ้างแน่นอนครับที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาให้ดีก็คือถุงไข่เรานั่นเองนะฮะเพราะว่าตรงนี้อาจจะมีผนังที่กั้นบางนะฮะเมื่อไหร่ที่ผนังตรงนี้อ่อนแอลงนะครับมันก็เลยทำให้ลำไส้ตรงนี้คล้อยแล้วก็ย้อยลงไปในถุงตุ้มๆตรงนั้นได้นะฮะถามว่าปล่อยไว้ได้ไหมเฮ้ยไม่ดีนะฮะถ้าเป็นผู้ชายนะจะรู้สึกว่าอุ๊ยอัณฑะโตหนึ่งข้างหรือจะโตสองข้างเลยก็ได้แล้วแต่แล้วมันจะมี keyword หนึ่งครับก็คือรู้สึกว่าสามารถเอานิ้วดันกลับเข้าไปได้เย็ดแค่สุดยอดนะฮะแล้วมันไม่ใช่อยู่แค่อัณฑะครับเพราะว่าบริเวณขาหนีบเรามันก็เคยเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะฮะคนไข้จะมาด้วยอาการบอกว่ามีก้อนบริเวณขาหนีบเดี๋ยวแบบขึ้นขึ้นลงลงเป็นหายหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นขึ้นมาแล้วสามารถแบบเอานิ้วกดแล้วก็ดันชวบกลับเข้าไปได้นี่คือเป็นลักษณะของไส้เลื่อนที่ออกมาบริเวณนอกขอบเขตของช่องท้องนะสามารถเกิดตรงท้องก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะว่ามันมีไส้เลื่อนออกมาบริเวณไหนได้บ้างนะฮะมันจะมีช่องหนึ่งนะครับตรงช่องขาหนีบของเรานะฮะมันเรียกว่า inguinal canal ซึ่งตรงนี้มันจะสามารถมีตัวกระเปาะลำไส้เนี่ยไหลลงมาตรงนี้ได้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเข้าไปตรงร่องพอดีเลยอันเนี้ยเราจะเรียกว่า indirect ครับแต่ถ้าเกิดมันเข้าข้างๆหรือเข้าใกล้ๆร่องเราจะเรียกว่า direct ฮะมีตรงไหนอีกที่ลงได้นะฮะ femoral นะฮะก็คือลงไปที่ femoral canal เลยมันจะมีช่องตรงร่องขาอยู่ตรงนั้นนะฮะหรือว่าเป็น umbilical canal ก็ได้นะฮะสะดือไงสะดือมันเป็นจุดที่เราเคยตัดสายสะดือไปนะครับเลยทำให้ตรงนี้อาจจะบางมันสามารถมีลำไส้พรุดออกมาตรงนี้ได้นะฮะหรือว่าเป็น epigastric canal นะครับบริเวณช่องท้องข้างบนเลยตรงนี้ก็สามารถปูดออกมาได้นะครับหรือว่า incision canal นะครับแผลเคยโดนกรีดไงเคยโดนผ่าตัดห้องท้องผ่านั่นผ่านี่ผ่าถุงน้ำดีผ่าไส้ติ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงที่เคยโดนกรีดไปมันบางไงมันก็เลยสามารถมีลำไส้พรวดผุดออกมาตรงนั้นได้นะครับเฮ้ยถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายก็ได้นี่หว่าใช่ครับคำตอบคือใช่ฮะสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่มีการเกี่ยงนะครับว่าจะเป็นชนชั้นไหนนะฮะจะเป็นวรรณะสูงส่งหรือว่าจะเป็นแบบคนรักย่านะฮะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็น ไส้เลื่อนกันได้หมดนะครับเพียงแค่ผู้ชายมันเจอบ่อยเพราะอะไรมันมีถุงอัณฑะไงมันก็เลยสามารถลงมาที่ถุงอัณฑะได้ง่ายหน่อย 75-80% เลยฮะ 2% นะครับสามารถเจอได้ที่แผลผ่าตัดฮะแล้วก็ 3% นะครับสามารถเจอได้ตรงสะดือนะฮะแล้วก็อีกประมาณ 1% กว่าๆนะฮะก็สามารถเจอได้บริเวณอื่นๆที่ไม่ใช่อีที่ว่ามาทั้งหมดนั่นน่ะเขาเรียกว่าในร่างกายเราอะตรงไหนมันมีช่องไส้เลื่อนอะสามารถเกิดตรงนั้นได้หมดเลยครับแต่ตรงไหนที่มันทำให้เกิดช่องในภายหลังหรือว่ามันไม่ใช่ร่องโดยธรรมชาติอะไอ้พวกนี้ก็โอกาสจะเกิดยากหน่อยดังนั้นเราไปดูดีกว่าครับว่าแล้วในผู้หญิงนะครับเป็นแบบไหนมากที่สุดฮะสำหรับในผู้หญิงนะฮะจะบอกว่าอันดับต้นๆเลยนะครับที่เป็นก็ยังคงเป็น inguinal hernia อยู่นั่นเองนะฮะก็คือตกมาในช่องขาหนีบได้แต่ว่ากลับกัน femoral hernia นะฮะที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถพบได้ในเพศชายเยอะๆใช่ไหมในเพศหญิงกลับพบน้อยเว้ยเอ้ยจะพบอยู่ได้แบบอันดับท้ายๆเลยถ้าให้เรียงลำดับนะครับมันจะเป็น inguinal hernia ก่อนแล้วก็เป็น incision hernia นะครับแล้วก็ตามด้วย umbilical hernia นะครับอันนี้คือของผู้หญิงนะฮะดังนั้นทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าไส้เลื่อนเนี่ยสามารถเกิดได้ที่ไหนแล้วเกิดได้อย่างไรสำหรับการรักษานะครับส่วนใหญ่ก็คือจบด้วยการผ่าตัดนั่นแหละฮะส่วนใหญ่เลยนะเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเย็บแล้วก็ซ่อมแซมผนังตรงที่เป็นรูนั่นแหละให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์นะครับหน้าตาประมาณนี้ฮะนี่เป็นแผ่นๆเข้าไปนะฮะยัดเข้าไปแล้วก็เย็บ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 อ่ะซึ่งการผ่าตัดนะครับสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับก็คือผ่าตัดปกติครับผ่าช่องท้องแบบผ่าเปิดเลยนะฮะหรือว่าเป็น laparoscopic นะฮะก็คือผ่าตัดแบบส่องกล้องนั่นเองแต่ไม่ว่าจะผ่าแบบเปิดหรือว่าผ่าแบบส่องกล้องปลายทางก็คือเข้าไปหาไอ้ช่องเนี้ยนะฮะเอาแผ่นนี้ยัดเข้าไปแล้วก็เย็บปิดซะให้เรียบร้อยแค่นี้ก็หายแล้วฮะและถ้าเกิดสมมุติว่าไม่รักษาเกิดอะไรขึ้นคิดสภาพนะถ้าสมมติไส้มันห้อยลงมาในช่องต่างๆที่ว่าเนี่ยแล้วมันมีการหดรัดของกล้ามเนื้อตรงนั้นอ่ะทำให้ลำไส้อ่ะกลับไปที่เดิมไม่ได้แล้วก็ติดอยู่งั้นนะค้างไว้มันจะทำให้ลำไส้ส่วนนี้ขาดเลือดไปเลี้ยงครับแล้วก็เกิดอาการเน่าแล้วก็ตายไปถ้าเกิดเนื้อมันตายมันจะลามเว้ยแปลกอย่างหนึ่งของร่างกายนะฮะถ้ามีเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์อะไรก็ตามในร่างกายของเรามันเกิดการตายขึ้นมามันจะลามเว้ยแล้วมันจะค่อยๆกิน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 ไอเนื้อเซลล์ที่อยู่ติดกันไปเรื่อยๆดังนั้นมันต้องตัดออกครับงั้นถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากดังนั้นถ้าเกิดใครเป็นอย่ารอช้าครับถ้าเกิดใครยิ่งแบบมีอาการสำรวจตัวเองนะว่าบางทีไอเบงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วอยู่ๆก็มีก้อนโผล่มาในช่องท้องต่างๆนะครับด้านบนด้านล่างก้อนตรงขาหนีบนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายปุ๊บปุ๊บโผล่เอานิ้วยัดกลับไปมันก็กลับได้อะไรอย่างเงี้ยอย่ารอช้าครับไปหาคุณหมอเลยนะเป็นไส้เลื่อนแน่ๆอันนั้นนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะแล้วก็จะได้รู้สักทีว่าไส้เลื่อนมันคืออะไรนะฮะแล้วมันเกิดกับใครได้บ้างนะสรุปก็คือได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยนะครับไม่มีการแบ่งแยกชายหญิงนะจ๊ะดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าผู้หญิงเป็นได้อย่างไรถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆแชร์ให้กับญาติโกโหติกาแชร์ไปเลยนะฮะยอดวิวจะได้ขึ้นหน่อยทำสาระที่ live วิวไม่ค่อยขึ้นทุกทีเลยเสียใจนะฮะอย่าลืมพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะฮะอย่าลืมติดตามนะฮะเนื้อหาอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่เราสงสัยนะครับคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้ถ้าน่าสนใจหรือคนโหวตกันเยอะๆเดี๋ยวทำคลิปมาอธิบายแบบนี้แหละนะโอเคงั้นวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้ยคันจมูกโว้ย